สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงศ์บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูแปลงนาข้าวครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับยืนอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
กับผมนายละเอียดแดงแตงบ้านเลขที่หนึ่งร้อยทับสองหมู่ห้าตำบลสารขาวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอ่า
ครับ
นะครับ ตรงนี้แปลงนาข้าวของพี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
หกสิบไร่ครับ
หกสิบไร่
ครับ
นะครับปีนี้พิเศษมีการเริ่มต้นอย่างไรบ้างครับ
ด้วยการหมักฟางโดยที่ไม่เผาฟางครับ
อืมนะครับหมักฟางโดยที่ไม่เผาฟาง
หมักฟางครับ ครับ
ใช้อะไรหมักครับ
ใช้ด้วยตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้เลยครับนี่ใช้ไปกี่ขวดครับ
ใช้ไปหกขวดครับ
ใช้ไปหกขวด
ครับผม
แล้วตอนนี้หมักไปกี่วันแล้วครับ
หมักไปได้เก้าวันแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรขึ้นก็แบบนี้เลยครับ ย่อยสลายแล้วครับ
เละเทะเลย
เละเทะเลยครับ
แล้วดินดีไหมครับ
ดินดีครับ
ดินดีเลย
ครับ
นะครับ แล้วแบบนี้อีกกี่วันจะทำการหว่านข้าวครับ
อีกสองวันครับ
อีกสองวันก็จะหว่านแล้ว
ครับผม
ถือว่าการเอาอะมิโนบราวน์มาใช้นะครับหมดไปหกขวดนะครับ
ครับ ครับผม
คุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนครับ
ผมคิดว่าหากแบบนี้คุ้มค่ามากครับ ถ้าหากเราเผาฟาร์มมันก็ผิดกฎหมายด้วยครับผมไอ้ตัวนี้ทำตัวนี้แล้วมันจะเกิดประโยชน์ประหยัดปุ๋ยด้วยครับ
อืมนะครับก็คือการสลายฟางกับตอซังก็จะช่วยช่วยทำให้เกิดปุ๋ยในดินไปด้วย
ครับ สลายฟาง ครับผม
อ่ะถือว่าคุ้มค่าครับนี่ครับ
ครับผม
หกสิบไร่หมดไปเพียงหกขวด
หกขวดครับผม
แล้วก็ดินนะครับดีขึ้นเปื่อยยุ่ยมีสารอาหารเพิ่มเนาะ
ครับ ครับ
โอเคครับอ่านะครับมีอะไรอยากจะฝากบอกเกษตรกรที่ยังเผาฟางอยู่บ้างครับ
บอกว่าเลิกนะครับ เราเผาฟางนะครับ อากาศเป็นพิษแล้วก็ เหมือนเผาเงินในกระเป๋าตัวเองนะครับ เพราะว่าเราหมักฟางเราจะได้ปุ๋ยนะครับจุลินทรีย์ในดินจะได้ดีขึ้นครับ
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับที่แชร์ประสบการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับอะมิโนบราวน์ครับในการหมักย่อยสลายฟางและตอซังและทำให้ดินดีดินร่วนซุยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณพี่มากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวของแปลงนาข้าวให้กับพวกเราฟังวันนี้ผมณัฐพงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ